สาวๆที่ลดความอ้วนอยู่นะคะ พี่ฝนจะบอกว่าขนมจีนน้ำยาป่าเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เราอ่ะผอมลงเร็ว เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าขนมจีนน้ำยาป่าหนึ่งมันไม่มีกะทิ มันเป็นแบบปลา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 นะคะสองก็คือเส้นขนมจีนมันเป็นเส้นที่อ้วนน้อยที่สุด มันแทบจะไม่มีแคลอรี่เลยนะคะ เส้นที่อ้วนที่สุดคือเส้นหมี่เหลือง เวลาที่จะกินก๋วยเตี๋ยวอย่าไปกินบะหมี่เหลืองนะ ให้เลือกเส้นวุ้นเส้น ไม่งั้นก็เส้นหมี่ขาวก็ได้ แต่สำหรับคนที่แบบอยากลดความอ้วนแบบเร่งด่วนนะคะ เมนูขนมจีนน้ำยาป่านี่เด็ดสุดที่พี่พูดนี่ไม่ใช่เพราะว่าพี่ฝนขายน้ำยาป่านะมันไม่ใช่ แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริง แล้วหลายคนก็ถามพี่ฝนว่าอุ้ยทำไมพี่ฝนลดไวตอนแรกพี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมพี่ถึงลดไวเพราะว่าพอเราศึกษาคิดไปคิดมานะคะ พี่เป็นคนที่ชอบกินอาหารอีสาน โดยเฉพาะขนมจีนน้ำยาป่าพี่จะกินเช้ากลางวันเย็นพี่ก็กินได้ มันก็เลยทำให้ไอสิ่งที่เรากินอะแคลอรี่มันน้อยอยู่แล้ว บวกกับเรากินลดน้ำหนักไปด้วย มันก็เลยทำให้พี่ฝนนะคะผอมไว เพราะฉะนั้นแล้วสาวๆที่ลดน้ำหนักอยู่นะคะ เซตนี้พี่ฝนบอกเลยว่าเลิศมาก ชุดหนึ่ง50 บาท เลือด 5 บาท ตีน 5 บาท กดแก๊ปมาได้เลยค่ะ